กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องสาวดำซิงวีสองค่ะ นี่กะไปตลาดมา ได้หัวล่มมาใหม่ ยังรู้สึกว่ายังไม่เจ็บปวดเท่าไหร่ มันบ่มันบ่ตวดบ่จาดปานใด ของสาวฝนสองโตยังดังกว่าเดะ สร้างเอียวว่าต้องตั้งใหม่ค่ะ จักตั้งจั่งใดแล้ว อันนี้ก็บ่ตั้งคือกัน ต้องรอช่างเอียวมา modify ให้ใหม่เดะนี่ บ่ทันละถูกใจ ใส่เสื้อสาวน้ำฝนคือดูดีแท้วะ รึว่าคนผู้ไค
แต่น้ำฝนบ่ทันห้อยนุ่นบ่ได้เบิ่งเลยนี่
อีนุ่นเฮียบ่ทันได้ใส่บ่ทันได้แกะออกอยู่ น้ำฝนเด้อ
แต่ใส่แล้วเสื้อเสื้อน้ำฝนนี่ใส่แล้วลวง ลวงแห้ง
<laughs>
เป็นบ้าเป็นบอ
ใส่ไปใส่มาน้ำมันเบิด
ลวง บ่รู้พี่นี่
<laughs> ปะลุพะเล่น้ำบ่อาบ
กลับบ้านบ่ฮู้เวลาเวลาอีลวง
เว้ย สั่งรถเพิ่นบ่เสียนำทางนี่เนาะ เป็นแม่หญิง
อ้ายรถฝนเสียข้างทางบิดเครื่องลัดมึงนี่ บอกบ่ให้กลับกลับบ้านห้าทุ่ม
กลับบ้านห้าทุ่มฮอดยโสจักทุ่มตีหยังตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง มันขับเร็วเติบไปตีหนึ่ง
รถล้อมันเร็วบ่ล่ะ
สองชั่วโมงเนาะฮอดบ้านเนาะ
มันก็สิเหยียบเติบหนึ่งแหละ
สุรินทร์ไปยโสเนาะ
บัดรถ รถดำนี่มันบ่คือรถปิกอัพเด้อ รถเก๋งเด้อ พอสิขี่ไปนำทางบ่รู้เสียนี่ เผลอบ่ได้เดะ มันมีแต่แนวเป็นเดะ รถประกอบเนาะ รถใช้งาน
ถ้าแล่นแล่นไว้ดำรุดอีกเฮ็ดจั่ง
จักแหล้ว ห่าแล่นแล่นไปยางรั่วยางแตก แม่หญิงผู้เดียวไปแล่นไปนำทาง เว้ย บ่อยากให้
ว่าหยังนะสงสารโจรข้างทางนะสงสารมัน ให้มันได้ผู้ใครๆไปเนี่ยเดี๋ยวคนบ่เต็มไปบัดนี้
มื้อนี้ทีมงานก็บ่ได้แล่นงานค่ะ จอดมื้อนี้ กำลังจอด ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว ได้มื้อบ่หลายดอกค่ะ
เดี๋ยววะ มันเฉยบ่
ไอ้เฉย
ลวงอีกแล้วนี่มันไปแล้วบ่ได้ฮีโม่
บ่รู้ว่ะ
เสียปิกอัพฮีโม่ไป
บ่ซั้นก็ปิกอัพบักตุ้ย
หือส่วน
เอ้า แม่มันก็ให้ขับเดะล่ะ แม่มันก็ขับเดะล่ะ มันก็ขับแข่งอยู่เดะล่ะ
จ้างก็เอาไปไป
สิบักหมูแหละ
คือบ่หมู
ไปซื้อของ พาไอ้โอไปรับเมียนำว่าซั้น เดี๋ยวถ้าอยู่เบิ่งหน้าเบิ่ง เบิ่งหน้าน้องไผ่ก่อน น้องไผ่ทีมงาน สาวว่าอั่นเป็นลูก เป็นน้องสาวนอนัดบ่ ที่ขับรถให้ดินด่วนว่าซั้น โลกกลมจังเลย ลูกพี่ข้อยได้กับน้องสาวนอนัด แล้วก็บ่ทันละเคยเห็นจักเที่ย เห็นแต่แม่ว่า อุ้ย อย่าพามาดอกโอ มันบ่ล้างถ้วยช่วยยายเลาว่ะ <laughs> มันนั่งอยู่แต่เทิงรถเว้ย
ผัวลวงผัวว่าจะควบ ว่าจะซ้อนเมีย
<laughs>
นี่แหละ
คนที่ทีมงานนี่ถ้าผู้ใดพาผู้สาวมานำทีมงานนี่ผู้สาวต้องลงรถเด้อพี่น้อง
หน่อยมันหูหยังเนาะ
ยามวันนี่ต้องมาเฮ็ดแนวกินล้างถ้วยให้ช่วยกันนะ <laughs> ถ้าบ่ซั้นน่ะบ่ผ่าน บ่ผ่านเกณฑ์นะคะสิสอบตกทันทีเลยถ้าผู้สาวผู้ใดนั่งอยู่หน้ารถนี่บ่ลงรถนี่ ยามเขากินข้าวกินน้ำนี่ ลวงทันทีเลยเว้าพื้นค่ะบัดนี้เกิดการเว้าพื้น
หนึ่งโซลีน้อยสี่โตแต่สี่โต
ซื้อซิโซลินอยด์มาเพิ่มบ่
อืมบ่พอว่ะ เดี๋ยวล่มใช่ว่ะ
หึ ก็สตาร์ทหวาแป๊บเดียว
ล่ม
หือ สายมันสายมันสิร้อนอีกบ่ล่ะ มื้ออื่นเขาตัดไฟเดะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศเขาสิเปลี่ยนมาเปลี่ยนอันนี้แหละ โทรบอกให้พวกปั๊มลมมันมาแก้ ไปเลยลูกพี่ มึงอย่าบีบเด้อ เมียตกใจเลยเด้อนี่ <laughs> ปีนี้ได้เฮียหมูมาขับให้ค่ะ ที่แรกก็ว่าสิให้เฮียงมาขับคือเก่าแต่ว่าโอ้ย พี่น้องกันเนาะพี่น้อง น้องมันว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นแล้วมันก็ว่ามาขอขับ มันได้ต่อเนื่องมาจากเกี่ยวข้าวแล้วนะ ถ้าสิบ่เอาพี่เอาน้องจักสิเอาไผดอกเนาะ บ่เห็นแต่ว่ามีหยังนำค่ะเฮียหมู มีที่มีทางคือกันเดะมีสวนยางหลายคือกันค่ะแต่ว่าบ่มีแม่เนาะ ก็เลยว่าเออน้องมันก็อยู่บ้านอยู่ น้องมันขับก็ให้น้องขับไปว่าซั้นเถาะก็เว้ากับอ้ายดมอยู่ ก่อนหน้านี้ก็มีคนมาถามซื้อเดะค่ะ อ้ายดมว่าถ้าเฮียหมูบ่ขับก็สิขายมันว่ามี อย่ามันช็อตตั่ว เฮีย นี่ตัวนี้มันช็อตนี่ ตัวนี้มันช็อต ตัวเดียว
สอดกระซาน
ฮะ
ไฟกับพริก
แม่นบ่ไฟกระพริบบ่ว่าจะมันช็อตเนาะ หมอไม่รู้หมอขอโทษ ใครจะรู้เนาะ ไฟขาดดวงหนึ่งตัวนี้ สายหลุดบ่ บางฝุ่นก็ขาดเรียบร้อยค่ะ รถดำ ซุมื้อนี้บ่ได้หวังหลายเลยค่ะงานรถดำ ให้แต่มันเหลือมื้อละพันก็ดีใจแล้วล่ะนะคะงานมันถูก คู่แข่งก็หลาย เอาไฟมันคือเป็นจั่งซี้ เอา มันแจ้งอันละโตอันละโต บ่แม่นหยังนะมื้อนี้ก็ไปเฮ็ดไฟมาค่ะเพราะว่าไฟ ไฟมันบ่แจ้ง <laughs> เอาลืมเบิ่ง เอา เขาถอดกันชนออกว่างค่ะว่างใดนี่ฮึ นี่กันชนถอดออกแล้วค่ะ ก็ว่าอยากให้ใส่กันชนเวลาเลี้ยวเวลาเปิดไฟเลี้ยวนี่มันสิได้หมู่รถสวนกันมันสิได้แนมง่ายๆนะ สงสัย เฮียหมูย้านว่า ไปถอดกันชนลง น็อตสี่โตค่ะ รถเกี่ยวจอดอยู่สวนนอก มีผู้ใดอยู่เดะนี่เขาสูบปลากันแล้วมื้อนี้ก็เข้าตลาดไปซื้ออะไหล่บ่ทันละมาอยู่แต่ละคน เอามาบีบแม่ลูกพี่ ลวงอีกแล้วครับ <laughs> ลวงอีกแล้วครับแต่บ้านนี้ครับแต่ค้างครับ
เหรอ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
เสียนุ้ย
อ๋อ
มันผิดอะไร
ออกตังโดนแล้วยังมา ดังอยู่บ่ได้บีบซ้ำ ลมเต็มละเอาเลย
มันผิดอยู่สิ
ให้ช่างเหี่ยวต้องมาเบิ่งให้ด่วนเด้อนี่เด้อ
P R ก็ถือกันเลยนะ นี่ก็ P นี่ก็ P ก็ถือเลย R B A
เหลือขากระจกข้างเดียว
ตัวนี้บ่มีจุดนี่
นี่มันต้องมาจับอยู่หม้องนี้ มุม แบบนี้ก็มองง่ายค่ะหน้ายักษ์ นี่ถ้ามาจับอยู่หม้องนี้ก็สิแนมยากหน่อยนึงเพราะว่ามันติดตัวนี้
ที่เราก็ไปมั้ย
จอด อยู่หน้านี่ติ
สิบสี่มีบ่ ใช่ไหม โอ้
อิหยัง อ๋อ ทำไมคะ <laughs> ตื่นเบิด เอาเฮีย ไฟมันคือแจ้ง
อิหยัง
คู่หนึ่งแจ้งดวงเดียว ไฟรถแหม
อิหยังคูณเสียง
รอบคันเลย มนฝั่งนี้ก็อันแจ้งดวงเดียว ข้างหลังก็แจ้งดวงเดียว ฝั่งพุ่นก็คือกัน เขาต่อไฟถือบ่นี่ ไฟดวงกลมหน่อยนะ มันแจ้งอัน อันหนึ่ง คู่หนึ่งมันแจ้งอันหนึ่งอะ เดี๋ยวว่ามันติดไฟถอยติดแล้วบ่ บ่ทันติด นี่ต้องติดฝั่งนี้นี่ ติดไฟถอย แล้วถอยกลางค่ำกลางคืน เอาส่ำนี้แหละค่ะ เขาแก้งานกัน พบพ้อกันใหม่